บทที่สาม อ่านป้ายได้สาระ สรุปเรื่องโดยย่อ เจ้าโกร่งเป็นรถกระบะคันเก่าที่คุณปู่ยกให้คุณพ่อ แต่ถึงจะมีสภาพเก่าอย่างไร เจ้าโกร่งก็ยังมีสิ่งที่ทันสมัย สติ๊กเกอร์รูปหัวใจสีชมพู มีข้อความว่า รักเมืองไทย ร่วมใจทำดี คุณพ่อใช้เจ้าโกร่งเป็นพาหนะคู่ชีพไปทำงาน ซึ่งคุณพ่อเคยเล่าว่าได้น้อมนำแนวพระราชดำริการเกษตรทฤษฎีใหม่มาอบรมเกษตรกร ให้พึ่งพาตนเองได้ วันนี้คุณพ่อจะขับเจ้าโกร่งพาผม น้องแป้งหอม และคุณแม่เดินทางไกลไปชมงานมหกรรมยานยนต์ที่ศูนย์แสดงสินค้า คราวนี้คุณปู่ไปด้วย ท่านบอกว่าจะได้ช่วยดูรถ ระหว่างเดินทางเราไม่นั่งเฉยๆ แต่ชวนกันอ่านเลขจากป้ายทะเบียนรถคันข้างหน้า บวกเลขทะเบียนบ้าง ถอดรหัสตัวพยัญชนะหน้าตัวเลขป้ายทะเบียนบ้าง ว่าอ่านอย่างไร พอเบื่อก็พากันอ่านป้ายตามเส้นทางที่ผ่านมา ตลอดเส้นทาง คุณพ่อขับรถด้วยความระมัดระวัง พอขึ้นทางด่วนถนนโล่ง แต่คุณพ่อขับด้วยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปฏิบัติตามกฎจราจร ตลอดเส้นทางเด็กๆก็ได้ซักถามคุณปู่ถึงความหมายป้ายต่างๆอย่างสนุกสนาน เรามาถึงสถานที่งานแสดงมหกรรมยานยนต์ ก้าวแรกสัมผัสไอเย็นฉ่ำจนหนาวเยือก เสียงประชาสัมพันธ์เชิญชวนด้วยภาษาไทยสำเนียงใหม่ที่ไม่คุ้นหู มีบริษัทต่างๆนำรถยนต์ที่ผลิตในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศมาแสดง ยังมีสาวๆยืนข้างรถแจกยิ้มหวานชวนมองทั้งรถทั้งคน คุณปู่และคุณพ่อเดินสอบถามพนักงานขายรถและรับเอกสารแนะนำรถยนต์มาศึกษา ผมได้แต่ช่วยถือเอกสารให้และตั้งใจจะนำข้อมูลในเอกสารไปค้นคว้าทำโครงงานที่เกี่ยวกับรถยนต์ ส่วนคุณปู่และคุณพ่อจะใช้เจ้าโกร่งรถกระบะคู่ทุกข์คู่ยากของท่านต่อไป หรือซื้อคันใหม่ ผมไม่อาจเดาได้ครับ